เรื่องการเงินสามารถตัดสินชะตาชีวิตของคุณได้
สมาคมแม่บ้านตำรวจกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดโครงการนี้ขึ้นมา
โครงการเราเนี่ยแก้ไขปัญหาหนี้สินเราหยิบยื่นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เดินไปด้วยกันกับเขา
ความรู้เหล่านี้มันเป็นความรู้ที่ทำให้เราแบบเอาไปแก้ไขได้จริง
ทำให้ผมรู้จักการบริหารจัดการในเรื่องของรายรับรายจ่าย วางแผนการลงทุนในการออม
แต่ที่สำคัญคือเราต้องทำอย่างมีวินัยทำจนวันสุดท้ายของชีวิตนะคะมันต้องทำตลอด
ผมเข้าร่วมโครงการเนี่ยลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจริงๆ ลงไปได้เยอะ
ช่วยลดปัญหาการเงินของครอบครัวได้มากเลยค่ะ
ชีวิตมีทางรอดแล้วผมสามารถปลดหนี้ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือน
เหมือนเขาได้รับวัคซีนทางด้านการเงินในชีวิตของตัวเองได้ค่ะ
เรื่องการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตเราต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนเลย